คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาแบบนี้ครับ หญ้าครับคุณผู้ชมครับ เวลามันขึ้นนะครับ เนี่ย เวลาเราจะตัดก็ยากครับ เป็นหินแบบนี้ครับ ตัดยังไงครับ ตัดด้วยหัวตัดแบบไหนครับ เนี่ยเป็นหินเยอะๆแบบนี้ครับ เวลาตัดก็ตัดยากนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าด้วยใบตัดครับใบตัด แบบไหนครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการตัดหญ้าด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้าของเรานะครับจะใช้แบบนี้ครับ แล้วใบเราจะใช้แบบไหนครับในการตัดครับคุณผู้ชมครับ ตัดหญ้าที่เป็นหินแบบนั้นนะครับ นี่ครับถ้าจะเป็นใบแบบนี้ครับ ก็ตัดไม่ได้ครับเวลามันโดนหินนะครับ มันก็จะกระเด็นนะครับ กระเด็น ทำให้หิน ไปโดน รถหรือว่าโดนข้าวของ ได้นะครับ หรือว่าโดนตัวเราได้นะครับแบบนี้ครับ ส่วนใบกลมครับ ใบกลมๆแบบนี้ครับ ก็ตัดได้อยู่ครับ แต่เวลาตัดมันก็จะโดนหินเหมือนกันครับ ถ้าโดนเดินโดนหินเยอะๆก็จะใบใบมันก็จะไปนะครับ เนี่ย ใบแบบนี้ก็จะหลุดง่ายนะครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะใช้แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่งสั่งมาเมื่อกี้ครับ เป็นใบตัดนะครับใบตัดหญ้าโดยเฉพาะนะครับ หญ้าที่เป็นหินหรือว่ากำแพงหรือว่าหินปูนเนี่ยสามารถตัดได้หมดครับ ใช้แบบนี้ครับในการตัดครับ นี่นะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับคุณผู้ชมครับ นี่แบบนี้ครับ แบบสายเอ็นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะใช้แบบนี้ครับในการตัดหญ้า ที่เป็นหินหรือว่ากำแพง ตามกำแพงข้างกำแพงได้หมดครับใช้แบบนี้ครับ และก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ชุดนี้ครับ ชุดนี้ทั้งหมดครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ สายเอ็นให้สามเมตรครับ สายเอ็นแบบนี้ครับ เวลาเราตัดสายเอ็น ตัวที่แถมมาหมดเราก็สามารถนำตัวนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการเปลี่ยน หัวตัดหญ้านะครับแล้วก็ สายเอ็นและก็ไปดูวิธีการตัดหญ้าด้วยกันเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ วิธีใส่สายเอ็นนะครับเขาก็จะบอกให้นะครับ ว่าใส่แบบไหนนะครับแล้วประกอบแบบไหนนะครับ เวลาใส่นะครับ ให้เราสอดเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็สอดอย่างนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ มันก็จะมีรูบอกนะครับ มันก็จะมีรูใส่อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ แล้วก็สอดเข้าไปง่ายๆครับ ส่วนตัวนี้ครับ แล้วก็มาใส่กับเครื่องครับ กับหัวเครื่องเนี่ยครับ ใส่อย่างนี้ครับ ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ วิธีใส่นะครับ ให้เราใส่ฝานี้ก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับ ให้เราหงายขึ้นเลยครับ แล้วก็ใส่น็อตตามครับ ก่อนที่เราจะไปตัดหญ้านะครับคุณผู้ชมครับ เราก็หาแว่นตาหรือว่า safety นะครับของเราครับ การเวลาหินหรือว่า ฝุ่น หรือว่าเศษหญ้านะครับ กระดอนกระเด็นใส่ตาเราได้นะครับ ส่วนรองเท้าครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ให้เราเราใส่รองเท้าบูทนะครับ เวลาหินกระเด็นใส่เรา จะไม่เจ็บนะครับ หรือว่าเท้าเราจะไม่แตกนะครับ เนี่ย เราก็ใส่แบบนี้ครับ safety ไว้เลยนะครับ ในการตัดหญ้าทุกครั้งครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เราไปตัดหญ้าด้วยกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราใช้สายเอ็นนะครับ ที่พ่อเพลินสั่งมาเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ตัดได้จริงๆครับ หินไม่กระเด็นเลยครับ เราก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับนี่ครับ ข้างกำแพงแบบนี้ครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะทำการตัดนะครับ ข้างกำแพงแบบนี้ครับ เวลาเรา ตัดนะครับจะไม่โดนนะครับใบ ใบของเรานะครับ เพราะว่าเราใช้สายเอ็นแบบนี้ ไม่เหมือนกับ ใบตัดเมื่อกี้ครับที่พ่อเพลินแนะนำเมื่อกี้ เวลาตัดมันก็ตัดยากนะครับเราจะใช้แบบนี้ครับในการตัดครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่าตามรั้วกำแพงวันนี้ครับเราก็ตัดได้นะครับด้วยสายเอ็นของเรานะครับ เราไม่ต้องไปใช้ใบตัดแบบ เมื่อกี้นะครับเราใช้สายเอ็นเนี่ยครับในการตัดครับอย่างง่ายๆเลยนะครับ และก็ตัดได้จริงๆครับไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เราก็ตัดได้หมดครับ มันไม่กระเด็นมาหาเรา ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับประสิทธิภาพในการตัดหญ้าด้วยสายเอ็นครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับในการตัดหญ้า ด้วยสิ่งนี้ครับ ด้วยใบตัดแบบสายเอ็นแบบนี้ครับไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือว่าหินเราก็สามารถตัดได้หมดครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่กระเด็นมาถึงตัวเรานะครับ แล้วคนรอบข้างด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ในการตัดหญ้าด้วย แบบนี้ครับ คุณผู้ชมก็หาซื้อมาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ หาซื้อสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ มีหมดนะครับ สายเอ็นแบบนี้แล้วก็แถม ตัวแบบนี้ให้ครับ ในการประกอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ